สวัสดีครับทุกท่าน ผมเตช บุนนาค เลขาธิการสภากาชาดไทย และประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดงานกาชาดประจำปี 2565 ปีนี้มาทักทายกันแบบอวตารนะครับ ก่อนอื่น ผมขอเป็นตัวแทนสภากาชาดไทย ขอบคุณทุกหน่วยงานผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่ร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานกาชาดในปีนี้นะครับ
เมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 มีทิศทางคลี่คลายลง มหรสพรื่นเริงการกุศลคู่คนไทย จึงได้กลับมาจัดให้ประชาชนหายคิดถึงอีกครั้ง ณ สวนลุมพินี ควบคู่กับงานกาชาดบนแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ www.ngankachad.com ระหว่างวันที่ 8-18 ธันวาคม 2565 ภายใต้แนวคิด 9 ทศวรรษใต้ร่มพระบารมี สดุดีสภานายิกาสภากาชาดไทย เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา และทรงดำรงตำแหน่งองค์สภานายิกาสภากาชาดไทย ครบ 66 ปี และในโอกาสนี้ สภากาชาดไทยได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานกาชาดประจำปี 2565 และทรงทอดพระเนตรการแสดงชุด 66 ปี พระเมตตาราชการุณ จำลองพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้านมนุษยธรรม จากเหตุการณ์บ้านเขาล้าน จังหวัดตราด จากนั้นเสด็จไปเยี่ยมชมกิจกรรมต่างๆ และเยี่ยมร้านภายในงานกาชาด จากงานกาชาดรื่นเริงในวันวาน สู่งานกาชาดไฮบริดอีเวนต์ในวันนี้ มีกิจกรรมที่จัดขึ้นพิเศษมากมาย อาทิ กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมถวายความจงรักภักดี ทั้งในรูปแบบ on ground และออนไลน์ การประกวดร้านกาชาดเฉลิมพระเกียรติ ที่เชิญชวนให้หน่วยงาน รังสรรค์ ออกแบบตกแต่งร้าน ภายใต้แนวคิด น้ำพระทัยใต้ร่มพระบารมี ซึ่งในปีนี้มีหน่วยงานเข้าร่วมประกวดทั้งสิ้น 19 หน่วยงานสำหรับรางวัลชนะเลิศประเภทหน่วยงานภาครัฐ ได้แก่ สมาคมแม่บ้านมหาดไทย และรางวัลชนะเลิศประเภทหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรอิสระ ได้แก่
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการสติกเกอร์ลายภาพวาดฝีพระหัตถ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ชุดแชทได้บุญแชร์ได้กุศล Chat and Charity และเชิญชวนให้ประชาชนดาวน์โหลดร่วมทำบุญกับสภากาชาดไทยในราคาชุดละ 35 บาท และในปีนี้ยังเป็นครั้งแรกกับกิจกรรมการแสดงความสามารถของนักเรียน นิสิต นักศึกษา ในรูปแบบร้อง เต้น เล่นดนตรี ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนใช้ความสามารถทางดนตรีมาทำประโยชน์เพื่อสังคม โดยรายได้จากการแสดงที่ได้รับบริจาคจากประชาชนที่มาเที่ยวในงาน น้องๆเยาวชน ร่วมส่งมอบเพื่อช่วยเหลือภารกิจของสภากาชาดไทย ในส่วนของการจัดกิจกรรมการแสดงณเวทีกลาง ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงวัฒนธรรม และภาคีเครือข่าย จัดทัพการแสดงมาให้ชมแบบตื่นตาตื่นใจ ทั้งลิเก หมอลำ โขน งิ้ว ลำตัด และมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินจิตอาสาที่มีชื่อเสียงจากหลากหลายวงการ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสรรหากุลบุตรกุลธิดากาชาดประจำปี 2565 เพื่อคัดสรรเยาวชนดี เก่ง รอบรู้ สุขภาพดีและพึ่งพาได้ โดยผู้ได้รับตำแหน่งกุลบุตรกาชาดประจำปี 2565 ได้แก่ นายณรงค์ชัยแสงอัคคี ผู้ได้รับตำแหน่งกุลธิดากาชาดประจำปี 2565 ได้แก่ นางสาวภัทธิรา หิรัญศิรพัฒน์ และนี่คือการประมวลภาพความสนุกของกิจกรรมเสี่ยงโชคชิงรางวัลภายในงานกาชาดทั้งสอยดาว ตักไข่ บิงโก เกมการละเล่นที่สร้างความตื่นเต้น ลุ้นรางวัลให้แก่ผู้เที่ยวชมงาน ไม่ว่าจะเป็นการจำหน่ายสลากกาชาดบำรุงสภากาชาดไทยจากทั้ง 39 หน่วยงาน ด้านการบริหารจัดการการจราจรบริเวณโดยรอบสวนลุมพินี และการบริหารจัดการพื้นที่ในงานกาชาดคณะกรรมการอำนวยการจัดงานกาชาดได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากหน่วยงานต่างๆที่ร่วมออกร้านปฏิบัติตามระเบียบและเงื่อนไขของสวนลุมพินีรวมถึงการส่งมอบพื้นที่การจัดงานด้วยความเรียบร้อยหลังเสร็จสิ้นงานและที่สำคัญการบริหารจัดการขยะโดยสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครสามารถบริหารจัดการขยะตกค้างลดลงจากปี 2562 จนได้รับเสียงชื่นชมจากผู้มาเที่ยวชมในงาน โดยงานกาชาดปีนี้มีประชาชนมาเที่ยวชมงานจำนวน 1,449,521 คน เพิ่มขึ้นจากงานกาชาดประจำปี 2562 ถึง 34% ด้านงานกาชาดบนแพลตฟอร์มออนไลน์มีจำนวนผู้เข้าชม 941,127 คน จาก 77 จังหวัดทั่วประเทศไทย และมีจำนวนเพจวิวที่ถูกเปิดจำนวน 6,329 ครั้ง ทั้งนี้เป็นเพราะได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการแผนกประชาสัมพันธ์ ดารา นักร้อง นักแสดง ยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์ และสื่อมวลชน ร่วมเผยแพร่ข่าวสารการจัดงานกาชาดประจำปี 2565 ตามสื่อต่างๆ ทั้งหมดนี้เกิดจากการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของการจัดงานกาชาดประจำปีทำให้รูปแบบการจัดงานมีวิวัฒนาการแบบก้าวกระโดด และในการจัดงานกาชาดประจำปี 2566 นี้ ถือเป็นการครบรอบ 100 ปีของการจัดงานกาชาดซึ่งเป็นอีกก้าวย่างที่สำคัญของการจัดงานมหกรรมรื่นเริงการกุศลเพื่อคนไทยอีกวาระหนึ่ง ในนามของสภากาชาดไทย โดยสำนักงานจัดหารายได้ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกแผนก ทุกหน่วยงาน ที่ร่วมออกร้านในงานกาชาดตลอดจนเจ้าหน้าที่อาสาสมัครทุกหมู่เหล่า ที่ได้ให้การสนับสนุนการจัดงานกาชาดประจำปี ในทุกมิติด้วยดีเสมอมา ส่งผลให้สภากาชาดไทย มีเงินรายได้ที่สามารถนำไปขับเคลื่อนการดำเนินงานตามภารกิจ ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส ผู้ตกทุกข์ได้ยากในสังคม ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป